สวัสดีครับสวัสดีครับ ควายบุกควายบุก ควายเข้ามาในอาณาเขตของวัวเรียบร้อย
ไปไปไป
เนี่ยสิมาอะไรอย่างไรคนบ่ทันได้พร้อมโอ้ แย่อยู่ ควายมาบุกพื้นที่นะครับนะ สิกินก็บ่กินครับมาไล่งัวบัดนี้เอาแล้วยึดยึดหัวหาดแล้ว ยึดป้อมเรียบร้อย โอ้บ่ไล่เด้อ เดี๋ยวมาเลี้ยงควายเด้เลี้ยงงัวเด้
มาเลี้ยงงัวเนี่ยมากันไรค่อยมา
พื้นที่ของหมู่หกหมดไปแล้วนี่จะลามมาหมู่สิบสามแล้วไปหาเลี้ยงอยู่โนนมูลท่ากกซีนู่น เอาไปนำเขาเด้อ อันนั้นเขาก็ไปได้นี่ ไอเลี้ยงก็ควายเขาเจยนั่นละ งัวเขาเจย ฮะ บอบอบอจีขาดลุยน้ำ ขี่หลังงัวกับอะไรคือขี่หลังควายเด้ แล้วก็มาพักแวบเดียวครับไปแล้วครับนะ อันนี้บ่ท่านไปครับห่อนอยู่ครับ หิวน้ำพุ่นแล้วยังไปรอบเดียวครับ อดได้หลายกว่าควายอยู่ดอกครับควายอดบ่ได้ ขาดน้ำไม่ได้ครับ ควายขาดน้ำไม่ได้ โอ้ห่อนครับ เราห่มไปก่อนครับจังออกไปครับนะ อยู่ดอนปูตาครับนะ อึ่งเผาเขาคือห่อนแห้งนะครับหิวน้ำบ่ครับนะท้องแก่แล้วเนาะ เป็นจังใดเบิ่งอาการมันกันนะนมมันเริ่มจากไข่แน่แล้วครับนะ เออนมมีเริ่มจะมีน้ำมีหยังแล้วครับนะใกล้มือแล้ว ต้องห่มไป อันนี้คือห่อนวะ บ่ได้ไล่ดอก บ่ได้ไล่บ่ได้ไล่ เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยนะ เป็นจังใด เออนมเริ่มจะมีน้ำมาแน่ครับนะ เป็นจังใดให้เพิ่นเซาห่มซะ เออเซาห่มซะ นั่นละ อืม อืม สู้แดดบ่ค่อยได้ครับนะ ไปก็บ่มีบ่อนครับเนาะมีแต่ห่มอยู่คาเลยสะพานไปครับ ต้องให้อยู่ด้านนี้ก่อนจักพักใหญ่ๆครับนะกะว่าเพิ่นหิวน้ำแรงอีหลีอดบ่ได้จั่งไป จั่งออกไปครับเนาะ ซั้นนี่ ไปก็บ่มีหยังครับนะย่างซื่อๆนี่ก็ยังถือว่าหญ้าหลายอยู่ครับในบริเวณนี้ แต่เพิ่นจะอยู่ให้บ่ครับนะ บริเวณนี้หญ้าหลายอยู่ จะอยู่ให้บ่ครับนะ ดินก็เริ่มจะแห้งแหน่กินดีครับแห้งกว่านี้จะกินดีดินยังซุ่มครับนะซุ่มมันก็กัดแหน่ แต่ว่าอยู่คอกนี่เพิ่นก็บ่ค่อยมีปัญหาครับนะ SanMinifarm นี่บ่มีปัญหาเรื่อง ดินซุ่มกินหญ้าในน้ำบ่บ่ค่อยมีปัญหา ก็ เลี้ยงง่ายอยู่ครับ ไม่เจยเฮา มันของน้องสาวล่ะครับน้องสาวคนใหญ่ เออครับแม่เจย เป็นจั่งใด พากันขึ้นไปแล้วพู้น อยากไปแล้วอยากออกไปแล้วโดนแล้ว เริ่มสิกินไปกินมาเอ้าไปเกี่ยวหยังอีก ว้ายก็จะแม่นเจ้าย่างหะไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ เออ ซ่าครับ สำหรับบุญโฮมเฮา บุญโฮม นี่ก็คำแพง อันไหนคำแพงคำแพง คำแพง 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 มันคุ้นมาคือชื่อเจ้าของ จำชื่อเจ้าของได้ ไปไปฮ้อนบ่ มันตะเบิ่งอยู่ครับนะ ได้ หมอพันธุ์เพิ่นตัวใหญ่แล้วแม่เพิ่นตัวใหญ่นี่ครับออก ถือว่าเป็นผลผลิตที่ใช้ได้ครับสำหรับ แม่เพิ่นนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวแม่เพิ่นครับนะ ถือว่าผสมปลาก็ถือว่าผ่านครับ ซึ่งแม่เพิ่นตัวใหญ่ครับนะ อาจจะโครงใหญ่เป็น ปลาขาวใหญ่แต่ว่าลูกก็ได้ตัวจั่งซี้คือเพิ่นครับคืออยู่ครับเนี่ย ถือว่า ใช้ได้ครับนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ไป ไปเร็ว ไปพุ่นกันครับนะ จะเลาะกันไปเรื่อยๆ ไป สำหรับ พี่กับน้องนี่ก็บ่กินเส้นกันปานใด แผนกซ่าเฮา ไปนี่กันจะเข้า ยังอ้อมออกกันครับว่าแม่เจ้ยเพิ่นตื่นครับ ตัวอื่นบ่ปานใดครับแม่เจ้ยนี่ ใกล้บ่ได้ครับนะ มีใกล้ได้ช่วงเพิ่นคลอดใหม่ๆครับนะ แล้วก็ปล่อยลูกเพิ่นไปแล้วก็เป็น สะดือบวมครับแล้วก็ปล่อยไปแล้ว เออ ปล่อยไปแล้วมันก็ท้องใหม่แล้ว สภาพก็จังที่เห็นนะครับเนาะ เลี้ยงไปให้มุมมือมุมเว้นไปก่อนครับเนาะอัดฟางเอาหนักๆมาๆเฮาหนักๆไป หญ้าค่ะถ้ามีคนตัดให้ก็ยามแลงก็ คันพอ นั่นน่ะกินนมครับนะได้กินน้ำนมครับ มีน้ำครับนมเริ่มจะมีน้ำครับ เห็นหลายตัวแล้วครับเอื้อยเพิ่นก็มาห้นๆอยู่แสดงว่า แม่เอื้อมพ่อเพิ่นเตรียมพร้อมแล้วครับนะน้ำนมเพิ่นเริ่มจะมีกินแล้วมั้งครับอาจจะมีน้ำนมเริ่มต้นครับเฮ็ดให้ลูกๆเพิ่นอ้าว แม่นบ่ล่ะครับออกไปแล้วบัดนี้ ไปไปไปออกไปแล้วไปเผาเร็ว ไปเร็ว ออกไปเร็ว แม่นบ่ล่ะบัดนี้ ซื้อใบเสียถือ เอา เปลี่ยนมือก่อน โอ้แม่นบ่ล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเร็ว ไปไปไป ได้หอดใส่เนาะเนาะกล่องเฮาอุณหภูมิสูงไป เฮ้ย อุณหภูมิสูงเฮ็ดให้ ถ่ายภาพต่อเนื่องได้หอดใจครับเนี่ยสิบ่ตัดก่อนอีกซะล่ะ ตัดไป มืดจืดจื้อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกลายอีกแล้ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ย กบแม่ข่าย แผนกล่าหอยครับนะ หอยหาปลาส่วนมากกับมาหอยงมหอยมาขายครับนะเฮ้ยต้มขายครับต้มส่งครับนะหอยเชอรี่พวกนี้ครับ หอยขมพวกนี้ไปไปไป ไปเร็วไปเร็ว หากินน้ำแล้วก็ไปเลาะเท่านั้นตัว เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็วไปเร็ว เร็ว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  เร็ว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  ฮอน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 ไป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  ไปเร็ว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  อืม ไปไปเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม อืมอืม โอ้ตะปอยครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีงัวครับของพ่อวินครับนะหลานชายพ่อวิน วินแม่มนเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไปดิ มาดิ มาดิ ไปไป เฮ้ย หอดไซครับหอดไซอากาศร้อนนะครับตัดก็คือ จบนะครับนะ <laughs> ทนอากาศอุณหภูมิสูงบ่ได้ครับอาจจะมันอาจจะตัดไปเองอัตโนมัติครับนะ แต่ได้ฮ้อนมือละแม่นโลดครับนะ เป็นประจำเรื่องหลังนี่ใช้ได้ปีเดียวครับนะปีกว่าๆเองครับนะโทรศัพท์ แต่ออกมาอยู่เรื่อยๆจะไหวครับเนาะ แต่ว่าก็อยาก เก็บภาพบรรยากาศเก็บ คลิปจังซี่ไว้ครับนะให้อยู่ในอินเทอร์เน็ตนี่แหละเนาะ อยู่ในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลครับนะ โซเชียลเก็บไว้เอ้ย มือหน้าหารุ่นไปไป ไหนมาเบิ่งกับความสุขอีกครับ นะเฮ้ย ไปไป น้ำอะไรก็สิกินเนาะโอ้ย ไปเร็วไปเร็ว เอาไว้ถ้าเบิ่งถ้า ให้ท่านผู้ชมที่มาเบิ่งครับนะผ่อนคลาย บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับเนาะไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลก็ได้เบิ่งก็ มีความสุขย้อนอยู่เด้ครับเนาะอันใดที่ชนชอบนะ การเลี้ยงงัวแบบบ้านๆเฮานี่ละเลี้ยงธรรมชาติไปไป ชาติอีหลีสุกมื้อ หัวหานี่แทบสิบ่ได้แตะเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ เน้นหญ้าเน้นฟางเป็นหลักนะ ข้อดีก็คือมีพื้นที่ใช่ไหมเฮ้ยพื้นที่ปล่อยเลี้ยง มีพื้นที่เลี้ยงมีพื้นที่ปล่อยเลี้ยงครับนะ ถือว่ายังยังเป็นระบบเก่าอยู่ ที่มาเลี้ยงครับนะ เสียเป็นมือก็ยอมครับนะ เห็นเพิ่นกินหญ้ามีอิ่ม อ๋อยังอยู่ครับมีความสุขคือกัน ได้กินอิ่มกินเต็มเพิ่นกินบ่อิ่มก็ คนเลี้ยงก็ ฮะเป็นต้นชาติก็ คิดยากอยู่คือกันนะ ไปละ ไปละไปละกินอิ่มท้องแน่ก็ย่างไข่แน่อยู่ครับเนาะมื้อนี้บ่ดื้อครับ พอเมื่อวานมีหญ้ายามแลงครับเนาะแต่มื้อนี้บ่มีครับพรุ่งนี้ถึงจะมีครับพรุ่งนี้อาจจะตัดหญ้า มีธุระไป เฮ้ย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  ตีบ่ได้ครับนะข้างหน้ามีของครับ ตีให้ทันกันครับมันเป็นนิสัยครับนะ ตัวเร็วนี่บ่ถูกแส่ครับนะตัวช้านี่ประจำครับนะคุณโฮมนี่ต้อง รับอาสาโดนตลอดเพราะช้า เลี้ยงเป็นฝูงกันยากแน่ครับนะ ตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้นะต้องรัดให้ทันกัน หยิบบ่โดนครับนะหยิบบ่โดน จิกาไปปลายจังสิเดี๋ยวปล่อยไรทุ่งอีกรอบ <laughs> อีกบ่โดนฮะคิดไว้ว่าบ่โดนครับนะ เฮ้ยไปไป ต้นอล่างต้นอลางอลาง มาอลางไปเร็ว ใส่หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 เร็วไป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 เร็ว มาจากสายตัดข้างๆทางมาครับนะ ไปเร็ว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 นี่ก็ทอง แก่ไปแก่แล้วนมไข่เนี่ยละ ห้าหกเดือนแล้วครับนะ เอ๊ะ เห็นครับ ไปกันแล้ว นี่โฮมจังหน่อยครับนะ อ่ะใกล้จะถึงบนกินน้ำแล้ว ดูสภาพกล้องเราเป็นยังไงมั่งครับยังพอสู้ไหวไหม จะถึงที่ครับถึงที่ไปกินน้ำ กินน้ำแล้วก็เดินต่อไปไปถึงสะพานข้ามสะพานนะ แล้วก็จะปล่อยไปแถวนั้นแล้วครับ <laughs> ที่ไม้มั่นที่สุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้ ไม่มีที่อื่นแล้วครับนะมีแต่ขังคอกครับ ก็พยายามไปเลี้ยงให้ได้หลายที่สุดครับนะ เพราะว่า สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา สามเดือนกว่าครับนะ สามเดือนกว่าเราจะได้ลุยกัน นะไปใช้กันไปก่อนครับช่วงนี้ กินน้ำเลยเฮ้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ ไปทางเดินเดิน ทางเดินเดิน อ่ะก็จะไปกินบริเวณนี้แหล้วครับนะแล้วก็จะ กินน้ำกินชา ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ไปใช้ก็ได้ครับนะให้เพิ่นไปครับขาเวลาไปน้ำครับนะ ขาเวลาไปน้ำ ก็จะไปถึงสะพานกะกะว่าจะชั่วโมงสองชั่วโมงครับนะ เอาเลย เฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลียนไปใส่ มันแม่นบ่เนี่ย เฮ้ย เอาไปดักครับไปบ่ได้ แต่เล่นจังซี่นี่บ่ได้กินครับ ไปดักก่อนครับ ว่าสิเหลียวบ่เหลียวตัวนี้ครับ ท่านบ่ เออ ผมโชว์ครับ เป็นลักษณะนี้นี่ติดยากอยู่ครับนะ เหมือนลักษณะอาการเหมือนน้ำตาลปีที่แล้วครับ ผสมแล้ว ติดบ่ติดบ่รู้ครับเรียนน้ำหมา เออ เอาดิ อ่ะเรียบร้อยครับนะรักได้แล้ว นี่ก็สำเร็จสักก่อนครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ